ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล AFC ASIAN CUP ใน แมตช์ที่ 3 ของกลุ่ม A นะครับคู่ระหว่างไทยกับจีนนะครับคู่นี้เดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มเกมเนี่ยนะครับขออนุญาตเพื่อนๆปรับแผนนิดนึงนะครับเพื่อให้ได้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดในการที่จะลงสนาม ดวลกับทีมชาติจีนในแมตช์นี้นะครับซึ่งสำคัญมากนะครับถ้าเรานะครับเราเอาชนะในแมตช์นี้ได้นะครับเราก็จะลุ้นเข้ารอบเป็นที่ 1 ของกลุ่ม A นะครับเพื่อที่จะไปเจอที่ 2 ของกลุ่ม B นั่นเองนะครับเพื่อเลี่ยงที่จะเจอที่ 1 ของอีกสายหนึ่งนะครับ ซึ่งขออนุญาตปรับแผนก่อนนิดนึงครับก่อนที่จะลง ทำการแข่งขันในแมตช์นี้นะครับซึ่ง เราจำเป็นต้องเลือกนะครับตัวผู้เล่นที่มีความฟิตนะครับที่จะเหมาะสมที่ใช้ในการลงเล่นในแมตช์นี้นะครับซึ่งมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าเรี่ยวแรงของผู้เล่นที่มีความฟิตเนี่ยก็จะ มีมากพอนะครับในการดวลกับทีมชาติจีนนะครับในการเล่นในแต่ละแมตช์นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ขอเช็คดูในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็ตำแหน่งของธีราทรครับที่ลงมาแทนธีรพัฒน์โนชยาแล้วนะครับเดี๋ยวเช็คตำแหน่ง เช็คการเป็นกัปตันทีมของธีราทรด้วยนะครับ ในหลายๆแมตช์นี้ผมจะลืมเปลี่ยนปลอกแขนให้นะครับก็ขออภัยเพื่อนๆที่รับชม2แมตช์ที่ผ่านมานะครับแบบนี้ก็พยายามแก้ไขให้แล้วนะครับ รายชื่อของฝั่งทีมชาติจีนเนี่ยผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ มาเริ่มเกมกันเลยแล้วกันนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับไทยมาในชุดสีน้ำเงินครับแล้วก็ทีมชาติจีนมาในชุดสีขาวครับลุ้นเข้ารอบเป็นที่1ครับถ้า แมตช์นี้นะครับถ้าทีมชาติจีนเอาชนะได้ก็มีสิทธิ์เข้ารอบเหมือนกันนะครับสวัสดีครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล AFC ASIAN CUP ครับคู่ระหว่างทีมชาติจีนพบกับทีมชาติไทยครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์สำคัญนะครับชี้ชะตาว่าถ้าจีนชนะนะครับจะยังได้คงอยู่ในเส้นทางของการเล่นฟุตบอล AFC ASIAN CUP ต่อไปครับแต่ว่าถ้าแพ้กับไทยครับ ไทยก็จะเข้ารอบนะครับเป็นที่1ของกลุ่ม A ทันทีครับด้วยสกอร์ที่ต้องสูงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องดวลกับเวียดนามครับถ้าญี่ปุ่นทำประตูได้เยอะกว่าก็มีสิทธิ์เข้ารอบเป็นที่1เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวยังไงมาเข้าสู่พิธีการในสนามกันก่อนนะครับผม ครับเสร็จสิ้นพิธีการในสนามไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นับขึ้นมาแล้วครับ ผู้รักษาประตูของจีนนะครับเป็นทางด้านหยางจุนหลินครับกองหลังมีจี้เซียงครับ หลิน จางหลินนะครับแล้วก็เจิ้งจื้อนะครับ กองกลางครับมีชัยหัวกังนะครับแล้วก็มีอูซี่นะครับแล้วก็มี หวังยองโบนะครับหวังยองโบนะครับยูฮันเชาเชงลองครับกองหน้ามียูดาเบาแล้วก็หยางชูครับ ของไทยครับผู้รักษาประตูเป็นกวินครับกองหลังมีกรวิทย์นามวิเศษครับธนบูลเกษารัตน์นะครับธีรทรบุญมาทันครับฝั่งขวาเป็นนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมนะครับแล้วก็กองกลางครับ โอ้เดี๋ยวขออนุญาต เช็คนิดหนึ่งนะครับ ต้องเปลี่ยนกวินออกเป็นสินทวีชัยลงแทนนะครับ โอเคครับขอไปครับทางด้านฝั่งขวาของทีมชาติไทยวันนี้นะครับเป็นทางด้านทริสซองโดนะครับที่ลงทำหน้าที่แทนนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมนะครับ ก็เกี่ยวเริ่มเกมเลยครับกองกลางมีสารัตครับยืนคู่กับ สรวัตรนะครับแล้วก็มีชนะทิพย์อยู่ตรงกลางครับฝั่งซ้ายเป็นธนาชนบุตร นะครับแล้วก็ฝั่งขวาเป็นมงคลทศกัยครับกองหน้าตัวเป้าเป็นธีรศิลป์แดงดาครับอาครับไทยได้ครองก่อนครับบอลอยู่ที่ทริสซองโดให้คืนมาที่ชนะทิพย์ พยายามต่อบอลครับไทยสารัตจะให้กับชนะทิพย์ครับติดครับโอ้แล้วมงคลดักได้แล้วคืนมาที่สารัตยิงโอ้โหดูครับ1-0ครับ โอ้โหทีมชาติไทยออกนำไปก่อนเลยครับลูกยิงสุดสวยของสารัตครับนี่เลยครับ โอ้โหครับไม่ทันไรครับเริ่มเกมมานี่ ซัดก่อนเลยครับทีมชาติไทยครับโอ้โหครับยัง ทีมชาติจีนยังไม่ทันระวังตั้งตัวเลยครับโอ้ยังตั้งเกมไม่ได้ครับเซ็งเลยครับทางด้านหยางจุนหลินครับ โอ้โหครับโดนก่อนครับทีมชาติจีน ดูครับแหมไทยครองไปครองมาครับสารัตคืนมาที่ชนะทิพย์นะครับแล้ว ขอไปครับเป็นสารัตครับให้มาแล้วมันไปดีครับจะคืนหลังครับโอ้โหแล้วติด มงคลครับโฉบมาแล้วส่งคืนที่สารัตซัดตรงนี้ครับเต็มข้อครับ ผ่านมือหยางจุนหลิงเข้าไปครับ1-0ครับไทยออกนำไปก่อนแล้วครับ ต้องชมมงคลครับที่ให้มาครับเห็นแล้วให้ทันทีครับแล้วสารัตตรงนี้ยิงไม่พลาดครับ โอ้โหเด็ดเดี่ยวเหลือเกินครับ โอ้แล้วไทยเปลี่ยนตัวครับกวินมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ส่งสิทธิวิชัยลงมาแทนแล้วนะครับ เอาละครับโอ้โหเริ่มเกมมา5นาทีครับไทยขึ้นนำทีมชาติจีนไปก่อนครับ1-0ครับจากสารัตอยู่เย็นครับ อูซี่ให้มา ครับเชียงลองยังขึ้นไม่ได้ครับถ้ารายชื่อนักเตะจีนผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยนะครับบางรายชื่อนี้อ่านยากจริงๆนะครับ มาเลยครับ เชิงชื่อชิปยาวขึ้นมาติดครับตอนนี้กรวิทย์เก็บได้ไปที่ธนบุญที่สองโดครับให้ที่ชนะทิพย์เล่นเดียวกับไทย ดูครับมีโยกหลอกชนะทิพย์แหมเลี้ยงเข้ากลางครับมาสรวัตรเก็บได้ดูครับ ไม่ลงไปรับทั้งทีมครับทีมชาติจีนแล้วสรวัตรมีพื้นที่ครับเลี้ยงเข้ามา ทางซ้ายครับธีรทร เปิดลอดขามาได้หนีมาเปิดเข้ามาครับจังหวะนี้โอ้โหไม่ถึงมงคลสไก แล้วจีนสวนกลับมาครับเปิดยาวขึ้นมา โอ้โหธนบุญครับวันนี้เก็บบอลนิ่งเหลือเกินครับ แม้ทิ้งจีนครับทิ้งยูดาเบาไว้คนเดียวนะครับ แหมธนาครับพยายาม เล่นใจเย็นครับครองวันนี้ชนะทิพย์ไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแหมเจ้าตัวขยับ เข้ามาช่วยเกมรุกทางตรงแดนกลางด้วยนะครับขึ้นมาที่มงคลครับที่ซองโด วันนี้เติมสูงครับบีบขึ้นมาสารัตให้ที่ธีรทรครับแล้วจ่ายถือช่องมาที่สารัตครับเข้าพลาดครับของจีนแล้วโอ้โหเกือบถึงครับจังหวะนี้ที่ซองโดขึ้นมาโอ้เติมสูงจังเลยครับที่ซองโด ดูครับไทยยังเก็บได้อยู่ครับธนา ชนะบุตรผ่านมาได้ครับหยางซูตามประกบธนาแล้วให้ไหมแล้วธนาเติมขึ้นมา ยังติดอยู่ครับจีเซียงเปิดขึ้นมาจีนยังเก็บบอลมาครองไม่ได้ครับหูซี่ พลาดอีกแล้วครับเสียบอลแต่ว่ายังได้อยู่จีนอยู่ดาเบา แล้วทำชิงนับ 1-2 ให้มาจังหวะนี้วิ่งควบกับธีรทรมาโอ้โหคืนกลับหลังก่อนครับธีรทร ไปที่สินทวีชัยครับมาตั้งเกมกันใหม่ครับทีมชาติไทย ทริซองโด เปิดยาวขึ้นมาครับให้มงคลวิ่งสปีดมาเอาบอลลงนิ่งมากครับ ใช้หัวกังเชียงลอง ติดไปแล้วครับจังหวะนี้มงคลโอ้โหแล้วสาดทิ้งมาก่อนครับโอ้ดูครับครองไม่ได้ครับไทยเก็บได้ ชนะทิพย์จะให้เร็วก็แต่ว่าติด อยู่ระเบาให้มาโอ้โหยังมีธนบูรณ์ครับแม่มาวิ่ง เดาใจวัดใจเลยครับเมื่อกี้อ่านเกมแล้ว ดูครับมงคลเก็บได้แล้วมาที่ธีรศิลป์ ให้ไปที่มงคลครับทางขวาขึ้นมา เชียงรองตามประกบมงคลก็เปิดเข้ามาจะเป็นธีรศิลป์โขกโอ้โหแม่ สะบัดแล้วมันไม่ลงครับพยายามลอยตัวขึ้นมาจะโมงแบบบอลไม่ลงครับจังหวะนี้น่าเสียดายครับลูกโมงของธีรศิลป์ นะครับรูปเกมผ่านไป 26 นาทีนี่เป็นไทยที่ครองความได้เปรียบมากกว่าครับมงคลมาแล้วครับทางขวา ให้ที่สารัต ดูครับสารัตลุยเข้ามาเองแล้วอยากได้อยู่ไหมครับ โอ้โหทีมชาติจีนยังตั้งเกมเองไม่ได้ครับเคลียร์ทิ้งมาก่อนครับจีเซียงธนาครับได้บอลธีรทร อยู่ฮันเชาครับวิ่งมาแย่งจากด้านหลังของธีรทรครับไม่ฟาครับตรงนี้เล่นที่บอล แต่ว่านี่ครับเอาตัวรอดได้ไหมติดสรวัตรอยากได้อยู่ครับจังหวะนี้เปิดเข้ามาแล้ว พักอกโอ้โหธีรศิลป์ซัดด้วยซ้ายโอ้โหลูกนี้ครับ แม่บอลมันพักอกแล้วแต่เจ้าตัวต้องรีบยิงครับบอลมันพุ่งไปข้างหน้าแรงไปหน่อยครับ น้ำหนักยังไม่พอดีครับธีรศิลป์ ครับเก็บได้ชนะทิพย์ นี่ครับคืนไปที่ทิสซองโด ไทยก็พยายามครองบอลเข้าใส่เลยครับเชียงรองตามประกบครับวันนี้เจอกับสารัตหูซี่บีบเข้ามาแล้วครับแล้วชนะทิพย์พลิกหลอกมาได้ล้มลงไปครับผู้สินไม่ว่าอะไรครับให้เล่นต่อไป นี่เลยครับแม่เรามีกรวิทย์ครับอยู่ด้านหลังครับคืนกลับมา สินทวีชัย ไปที่ธนบุญครับ สุริซองโดเบิร์ดเดียวทันทีครับอยู่ดาเบานี่วิ่งไล่คนเดียวก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะเพื่อนๆไม่เติมขึ้นมาช่วยครับที่สินบัง สปีดมา เฉินเบาเหลียงครับ คืนกลับมาครับ จีเซียง จีนครับหูซี่ เปิดขึ้นมาครับแล้วติดธนบูรณ์ครับ ดูครับครองครับกรวิทย์ให้มาธนา พยายามต่อบอลเข้าไปเรื่อยๆครับไทยเบิร์นเร็วแล้วครับสปีดธนาครับคืนกลับมาสรวัตรให้ที่ธนาชนะบุตรมาแล้วครับ ไปที่ธีรศิลป์ครับจังหวะนี้มีเวลาครับแล้วตวัดเข้ามามงคลซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ2-0ครับโอ้โหทีมชาติไทยครับ ออกนำทีมชาติจีนไปแล้วครับ2ประตูครับโอ้โหมงคลทศไกรครับ เขาเพิ่งแอสซิสต์ให้กับ สารัตครับแล้วตอนนี้เขาทำประตูเลยครับโอ้โหจาก ลูกทำชิ่งกันของทีมชาติไทยครับโอ้ทีมชาติจีนยังตั้งเกมพวกเขาไม่ได้ครับ และตอนนี้เสียประตูที่2เลยครับมาดูจังหวะนี้ครับธนาครับคืนมาที่สรวัตร แล้ววิ่งทำทางต่อเลยครับธนา เห็นธีรศิลป์ครับขอเล่าให้ครับไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้ครับโอ้โหจีเซียงนี่ จีเซียงเช็คตำแหน่งพลาดครับแล้วเปิดมาครับ จางหลินก็เสียตำแหน่งครับจึงชื่อก็พลาดเลยครับจังหวะนี้จีนครับ เซ็งเลยครับหยางจุนหลิงครับผู้รักษาประตูของจีนครับดูครับมงคลแปลง่ายๆครับไม่ต้องแรงครับเน้นประตูครับ 2-0 ครับไทย นำทีมชาติจีนไปแล้วครับ ผ่านไป40นาทีครับครึ่งแรกโอ้ทำให้เราเล่นสบายยิ่งขึ้นนะครับถ้า สกอร์นำห่างแบบนี้นะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้ครับทีมชาติจีนยังมีพิษสงครับ ของหน้าหยางซูกับยูดาเบานะครับทำหน้าที่คู่กันแต่วันนี้บทบาทหายไปเยอะครับของจีน ไปที่ชิซองโดครับให้มาธนบุญเบิ้ลขึ้นดูครับทำชิ่งเร็วครับคืนกลับมาก่อนสารัต ชนะทิพย์ บน <laughs> ยังเอาตัวรอดมาได้ครับคืนมาที่ธีรศิลป์แล้ว มาจากวันนี้ครับสรวัตรจะชิปไม่ผ่าน แล้วเก็บได้ครับ หูสี่ เจิงจื้อชิปมาทำไมตำแหน่งของ เจิ้งจือนะครับมาอยู่เป็นกองหลังครับแม่ของทีมชาติจีนวันนี้จัดตัวแปลกๆนะครับจัดตัวผู้เล่นแปลกมากครับ ธีรทรครับให้มา จบเกมครึ่งเวลาแรกครับ ไทยนำทีมชาติจีนอยู่2-0นะครับ เดี๋ยวอย่างไรก็ เรารอชมกันอีก45นาทีในครึ่งเวลาหลังนะครับผม เดี๋ยวมาดูไฮไลท์กันดีกว่านะครับ นี่ครับประตูแรกครับมงคลทศไกรครับให้สารัตครับวิ่งมายิงครับนาทีที่6เลยครับทีมชาติไทยออกนำเร็วครับ วิ่งมายิงได้เต็มข้อครับ อย่างจุนหลิงก็เซ็งเลยครับเพื่อนๆนี่เปิดพื้นที่ครับให้สารัตได้ยิงไกลแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ เป็นประตูสุดสวยของเขาในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะครับแล้วก็มาดูครับ โอกาสของไทยครับนาทีที่26ครับธีรศิลป์แดงดาครับได้เทคตัวขึ้นไปโหม่งแต่ว่าสะบัดลูกนี้มัน กดไม่ลงนะครับธีรศิลป์ครับพยายามที่จะให้ที่เสาแรกครับ แล้วก็นาทีที่41ครับธีรศิลป์เปิดให้กับมงคลทศไกรครับไปด้วยซ้ายเบาๆลูกนี้เข้าประตูไปครับแหมมีเวลาเลือกเยอะครับมงคล นี่ครับมันโล่งแล้วครับ แล้วเขาก็ยิงไม่พลาดครับซัดผ่านมืออย่างจุนหลิงเข้าไปครับผู้เล่นของทีมชาติจีนยังตั้งเกมพวกเขาไม่ได้เลยครับ นั่นแหละครับเป็นไฮไลท์ในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับเดี๋ยวอย่างไรเรามาชมกันต่ออีก45นาทีในครึ่งเวลาหลังนะครับ เอาละครับเปลี่ยนข้างกันแล้วครับไทยได้เขี่ยเริ่มเกมก่อนครับ แหมมาบุกจากซ้ายไปขวาบ้างหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ มงคลครับยูดาเบาพลาดเลยครับธนาเก็บได้สารัตเบิ้ลที่ชนะทิพย์คืนที่สารัตครับดูครับมงคล มาแล้วครับที่สโลให้จะให้ธีรศิลป์เร็วครับ แต่ว่ามงคลดักได้แล้วมาจังหวะนี้ครับธีรศิลป์วิ่งมา ไม่เกี่ยวไม่ติดครับธีรศิลป์โอ้แต่ว่าสารัตยังได้อยู่ครับคืนมาที่ชนะทิพย์ดูครับไทยครองเลยครับหูซี่เข้าบอลพ่ายครับ ชนะทิพย์ยิงไกลจังหวะนี้ สองด้วยขวาครับลูกนี้ แหมมีโอกาสก็ลองส่องไกลดูบ้างครับชนะทิพย์ ดูครับหยางจุนหลิงวันนี้โดนไปแล้วครับ2ประตูครับของจีน เก็บได้ครับยูเดเบา ไปทางขวาครับ เจียงจื้อให้มาจากหวะนี้ทะลุช่องเกือบถึงครับโอ้โหเชียงรอง แหม วิ่งสอดขึ้นมาครับสินทวีชัยอ่านเกมรออยู่แล้วครับ ต้องถือว่าทีมชาติไทยยังแนวรับวันนี้ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่นะครับที่ส่งดูให้ที่มงคล ไปที่ธีรศิลป์ครับเติมขึ้นมาจังหวะนี้แล้วธีรศิลป์ยิงด้วยขวาติดเซฟครับโอ้โห แม่หยางจุนหลิง อุ้ยเซฟตรงนี้ต้องทุบออกมาก่อนครับลูกยิงธีรศิลป์นี่แรงครับธีรทรวนหลอกสวยครับจังหวะนี้อูซี่พลาดแล้วครับธนทิพย์เก็บได้ วนหลอกครับให้ที่ธีรทร คืนนะครับ ดูครับเล่นกับชนะทิพย์2คนครับชนะทิพย์คืนแล้วให้ที่ชนะทิพย์อีกครั้งหนึ่งครับมาแล้วครับไทยสารัตเก็บได้แล้วยิงจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ3-0ครับ โอ้โหสารัตซัดด้วยซ้ายครับ สุดยอดครับลูกนี้ โอ้ดูครับผู้เล่นของจีนนี่ยังไม่ทันระวังเลยครับแหมพากแทบไม่ทันครับลูกนี้ครับดูครับถ่ายเล่นกันครับธีรทรให้ชนะทิพย์สารัตไปที่ชนะทิพย์แล้วชนะทิพย์ดูครับให้คือที่มงคลครับตำแหน่ง ดึงผู้เล่นจีนไปแล้วยิงก็โหดูครับสารัตซัดด้วยซ้ายครับไอ้บอลมัน ติดสายก้อยด้วยนะครับดูครับลูกนี้ครับดูครับกวาดตัวล้มแล้วดูก็โอ้โหสารัตลูกนี้ไอ้เหลือกินครับท่ายิงครับ ตอนนี้ครับ3-0เลยครับทีมชาติไทยเล่นสบายขึ้นแล้วครับในครึ่งเวลาหลังนะครับ ขออภัยในความล่าช้านะครับที่เพื่อนๆรอชม EP ที่3นะครับเนื่องจากอยู่ห่างไกลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ <laughs> การอัปโหลดก็เป็นไปได้ยากครับมาต่อนะครับสรวัตรเปิดมาจังหวะนี้ธีรศิลป์พักอก โอ้เข้ามาแย่งครับแม่ หวังยองโป ยูฮันโชครับพลาดครับธนาดักได้ ดูครับบนหลอกแล้วเรามาที่ชนาทิพย์ครับ ยังได้ไหมครับชนาทิพย์มาครับที่มงคลคืนกลับมาชนาทิพย์ดูครับแม่เล่นกับผู้เล่นของ โอ้โหหวังยองโบไม่ให้ผ่านช่วงนี้ ไปหัวกลางเปิดยาวขึ้นมาติดแล้วครับดูครับ ยูดาเบานี่อยู่คนเดียวก็ไม่ไหวครับทิสซองโดเก็บได้มงคลดูครับไทยเล่นเร็วขึ้นโอ้โหหลอกให้กับมงคลต่อให้กับทิสซองโดก็เปิดเข้ามาธีรศิลป์โอ้ยไม่มงสกัดทิ้งไม่ได้จี้เซียง โตกลับบ้างครับจีนเซียงลอง มาเลยครับจะให้ทะลุช่องมาอยู่คนเดียวครับยูดาเบา วันนี้เจอสารัตตามประกบครับทั้งกรวิทย์กับสารัตนี่ช่วยกันวิ่งครับ ทิสซองโดพลิกให้ไปติดครับเซียงลองคืนกลับมาครับ ธนบุญ ดูครับวิ่งไล่คนเดียวก็แม่เหนื่อยแทนเหมือนกันครับ หยางซูนี่ <laughs> ไม่ช่วยอยู่แต่เบาไล่เลยครับแต่วันนี้เริ่มถอดใจแล้วครับผู้เล่นของทีมชาติจีนชนะทิพย์ไปต่อแล้วครับสรวัตรต่อโซนให้ธีรทรมาทางซ้ายครับแล้วธีรทรเห็นแล้วจังหวะนี้ครับยังไม่ให้เปิดมาชนะทิพย์มาแล้วครับ หลอกไม่ยิงจังหวะแรกแล้วปั่นขวาโอ้ยออกไปครับ โอกาสของชนะทิพย์สงกสินครับเมสซี่เจ โอ้ยธีรทรให้มาสวยครับ เลือกยิงก็ได้แต่ว่าเจ้าตัวดึงหลอกเข้าขวาครับไม่ยิงด้วยสายครับ โอ้โหดูครับยิงผ่านตัวผู้เล่นของจีนไปหมดแล้วแต่ว่ายิงนี้ยิงออกไปเองครับชนะทิพย์ครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวครับทางด้าน บีจินเหานะครับบีจินเหานะครับลงมาแทน ดูรายชื่อไม่ทันครับเวลาเปลี่ยนตัวนี้แถบรายชื่อขึ้นมาเร็วนะครับเดี๋ยวอย่างไรก็จะเช็คดูอีกทีนะครับผม เอาละครับจีนยังไม่ได้บุกขึ้นมาครับวันนี้สินทวีชัยไม่ได้เซฟเยอะเลยครับ กองกลางของไทยทำหน้าที่ได้ดีครับสารัต ขึ้นมาแล้วเสียโอ้โหจ่ายไม่ดีครับจังหวะนี้ชิซองโด โอ้สารัตเอาไม่แล้วธนบุญมาช่วยไม่ได้ครับเสียงรอง ชิซองโดครับ ยังเอาตัวรอดได้ไหมครับมาครับไทยแก้เกมได้ดีมาแล้วครับธีรศิลป์เติมขึ้นมา โอ้โหให้ไม่ดีครับแม่วิ่งดักไว้ก่อนครับ หวังยองโปแต่ว่าไปช้าครับดูครับมงคลความขยันให้มาจังหวะนี้ครับ ชนะทิพย์พักอกแล้ว <laughs> จะให้กับสรวัตร โอ้โหยังดีครับตามมาแก้ตัวไม่ได้ครับหวังยองโบ เปิดยาวขึ้นมาครับโบ่งมาสวยจังหวะนี้เอายูดาเบาหลุดขึ้นมาครับกรวิทย์ดูโอ้โหความเร็วของกรวิทย์ครับ เอากดลั่นอุ้ยขออภัยครับ อุ้ยขออภัยครับ โอ้ยผมกด โอ้ไม่ใช่ความผิดพลาดของสิทธิวีชัยครับลูกนี้ครับโอ้โหผมขอไปครับกดค้างครับ ครับ ลูกนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยครับไม่ได้เจตนานะครับโอ้โหมือมันไปโดน <laughs> ลั่นครับกดค้างครับ แล้วนี่ครับ โอ้กลายเป็นเสียโอกาสเลยครับลูกนี้ครับแหมโดนจีนตามไล่มาครับเป็น1-3ครับ ถือว่าผิดพลาดนะครับเพราะว่าถ้าญี่ปุ่นครับเอาชนะเวียดนามถึง4ประตูนี่เรางานเข้าเหมือนกันนะครับ เอาละครับไม่เป็นไรครับถ้าเรายังรักษาสกอร์นี้ได้แล้วก็หรือว่ายิงประตูเพิ่มได้นะครับเอาครับสู้กันต่อไปครับไทย เสียประตูครับขออภัยเพื่อนๆครับไม่ได้เจตนาครับเมื่อสักครู่ครับเคยกลับมาครับธนา ให้มาที่สรวัตรครับมีโอกาสทางซ้าย เปิดเข้ามาครับลงโอ้โหมงคลครับโฉบเข้ามา แม้จึงจื้อมาช่วยไว้ก่อนครับ จึงจื้อดีครับมงคลคืนกลับมาชนะทิพย์เบิ้ลเดียว <laughs> ติดครับ แล้วเคลียร์ทิ้งมาก่อนครับทีมชาติจีน เขาก็ดูจะยอมเหมือนกันนะครับดูครับเสียงลองเปลี่ยนกับทางด้าน สังชิงหมิงนะครับ จางซิงหมิงนะครับลงมาแทนสิงหลองครับเราก็ที่มงคลทศไกร ให้มาจังหวะนี้ครับธีรศิลป์เบิ้ลคืนกลับมาชนะทิพย์ไปที่ธีรศิลป์ครับลงมีโอกาสยิงไม่ได้ซัดจังหวะนี้ติดสรวัตรยิงโอ้โหติดเซฟครับโอ้โหดูครับยางจุนหลิงครับ โอ้ช่วยจีนไม่เสียประตูที่4ครับสารัต ครับจีนดักได้บ้างสวนกลับขึ้นมาครับเปิดขึ้นมาอีกแล้วครับติดธนบุญ ให้เก็บได้ครับลุยต่อ ไปที่ธีรทรครับเบิ้ลเหลือธดีธนา ครับสรวัตร พลิกสวยครับผ่านมาได้ครับผูซี่เสียให้กับสรวัตรแล้วมาที่ธีรทรครับ ทางซ้ายแย่งไปครับยูฮันโช ต้องลงมาช่วยเกมรับครับยูฮันเชาเป็นมิดฟิลด์นะครับวันนี้ คืนกลับมาครับ89นาทีเลยครับตอนนี้ ครับธีรทร ถ้าชนะสกอร์นี้เราเข้ารอบนะครับแต่ว่าต้องไปดูสกอร์เทียบกับระหว่างญี่ปุ่นกับเวียดนามให้มาจากวันนี้หลุดขึ้นมาครับโอ้โห บีจินเหายิงจังหวะนี้โอ้โหดูครับ ใบจินเหานะครับใบจินเหานะครับโอ้โหใบจินเหาด้วยใบจินเหานะครับ เรียกยากครับ <laughs> เห็นรายชื่อก็บางทีเรียกผิดเรียกถูกเหมือนกันนะครับของทีมชาติจีนครับ ใบจินเหานะครับ ไม่มีโอกาสซัดด้วยขวาลูกนี้ครับ โอ้แต่ว่ายิงออกไปเองครับสินทวีชัยก็พุ่งเช็คตำแหน่งแล้วครับ โอ้โหครับทดเวลา2นาทีครับถ้าจบสกอร์นี้ครับเราเข้ารอบแน่นอนนะครับ เอาละครับธนบุญ ให้ที่ซิซังโดครับเล่นง่ายๆจ่ายไปติดมงคลเอ้าไม่เข้าใจกันกับสารัตเรามาต่อครับทีมชาติจีน ใบจีนเหาเจอกับกรวิทย์ครับไม่ยอมให้ผ่านครับจังหวะนี้ โอ้เรามาเสียสมาธินิดนึงเหมือนกันครับแต่ว่าผู้ตัดสินเป่าจบเกมแล้วครับ ไทยเอาชนะทีมชาติจีนไปได้3-1ครับแล้วก็นี่ครับเดี๋ยวดีใจครับเราเข้ารอบนะครับ เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายฟุตบอล AFC Asian Cup นะครับผ่านทั้งญี่ปุ่นนะครับ เราเจอสายนี้ครับเราเจอทั้ง จีนญี่ปุ่นแล้วก็เวียดนามนะครับซึ่งถือว่าผลงานในรอบกลุ่มนะครับรอบแบ่งกลุ่มนี้ทำได้ดีมากนะครับ นี่ครับเข้ารอบนะครับทีมชาติไทยครับแต่ว่าเรามาลุ้นกันต่อครับว่าจะเป็น ที่1หรือที่2ของสาย A นะครับผมกลุ่ม A นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คพร้อมๆกันนะครับ นี่เลยครับจบเกมครับสรุปเราครองบอลเหนือกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับเกมนี้ครับผู้เล่นยอดเยี่ยมครับเป็นมงคลทศไกรนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คดูกันดีกว่านะครับว่าทีมชาติไทยของเรานะครับจะ เข้ารอบเป็นที่ใดของกลุ่มนะครับดูผลนะครับเวียดนามแพ้กับญี่ปุ่น 1-0 ครับไทยเข้ารอบเป็นที่1แน่นอนนะครับ จีนแพ้กับไทย 1-3 ครับอินเดียแพ้กับไต้หวันนะครับ0-2 เกาหลีเหนือครับเสมอกับอิรัก 0-0 ครับบาห์เรนชนะซาอุดิอาระเบีย 1-0 ครับฟิลิปปินส์แพ้กับเกาหลีใต้อยู่ 0-1 ครับสิงคโปร์ชนะนิวซีแลนด์ 1-0 อิหร่านแพ้กับออสเตรเลีย 0-3 นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ เราจะมาสรุปผลให้ดูแต่ละกลุ่มนะครับกลุ่ม A ครับไทยนะครับเป็นที่1ของกลุ่มนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเป็นที่2นะครับ ตามด้วยจีนที่3แล้วก็ เวียดนามนะครับเป็นที่4นะครับซึ่งประตูได้เสียของไทยเนี่ยดีกว่านะครับมาดูสาย B นะครับ ไต้หวันครับเป็นที่1นะครับอิรักเป็นที่2แล้วก็อินเดียที่3นะครับเกาหลีเหนือเป็นที่4นะครับ ไชนีสไทเปเนี่ยแต้มไต้หวันนะครับแต้มเยอะกว่าอิรักอยู่1แต้มนะครับผมซึ่ง แสดงว่าเราจะไปเจออิรักนะครับในรอบต่อไปนะครับโอ้โห เจอกับอิรักครับในรอบต่อไปครับโอ้โหสุดยอดเลยครับไทยดูกลุ่ม3ครับสาย 4นะครับเกาหลีใต้ที่1ครับซาอุดิอาระเบียเป็น ที่2นะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายครับสิงคโปร์นะครับเป็นที่1ของสายครับออสเตรเลียเป็นที่2นิวซีแลนด์เป็นที่3แล้วก็อิหร่านเป็นที่4นะครับผม เมื่อกี้นะครับไทยเราจะเจอกับทีมชาติอิรักนะครับผม แน่นอนครับเพราะว่าอิรักนี่แหละครับ ทีมชาติอิรักเป็นที่2นะครับของสาย B นะครับไทยเราก็ จะเจอกับทีมชาติอิรักในแมตช์ต่อไปนะครับ ยังไงแมตช์นี้ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับขออนุญาตเซฟไฟล์ไว้ก่อนนะครับป้องกันไฟดับแล้วก็ความผิดพลาดต่างๆนานานะครับ <laughs> อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะกลับกันนะครับจะกลับมาพบกันนะครับใน EP ที่4นะครับแน่นอนนะครับผมยังไงแมตช์นี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับว่าเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า ขออภัยครับเดี๋ยวเรามาดูว่านี่ครับแต่ละทีมใครเจอกับใครบ้างนะครับไทยพบกับอิรักครับทางด้านเกาหลีใต้พบกับออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ไต้หวันเจอกับญี่ปุ่นครับแล้วก็สิงคโปร์พบกับซาอุดิอาระเบียนะครับถ้าไทยเราชนะอิรักไปได้ก็ลุ้นเจอออสเตรเลียกับเกาหลีใต้นะครับส่วนญี่ปุ่นนะครับจะอยู่อีกสายหนึ่งกับเรานะครับถ้าคู่นั้นชนะก็จะไปเจอกับสิงคโปร์กับซาอุดิอาระเบียนะครับส่วนไต้หวันครับถ้าชนะญี่ปุ่นได้ก็จะเจอกับคู่สิงคโปร์กับซาอุดิอาระเบียเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมเสมอมานะครับผิดพลาดประการใดรายชื่ออย่างใดขออภัยด้วยนะครับผมว่าทุกท่านจะมีความสุขในการรับชม เวสมสุขบรรยายไทย by เก่ง PC Gamer นะครับ นี่ครับก็มาดูนะครับสกอร์ของ ผู้เล่นที่พังประตูนะครับตอนนี้มงคลทศไกรครับนำโด่งเป็นดาวซันโวนะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่3ประตูนะครับ ครับอย่างไรก็แมตช์นี้ลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP ที่4ครับผม สวัสดีครับ